ดูดวงชาวราศีเมษ ถ้าคุณถูกรางวัลที่หนึ่งคุณจะรีบไปทำบุญอะไรสี่ข้อ นะครับผมการถูกรางวัลที่หนึ่งเขาเปรียบเสมือนกับการเบิกบุญมาใช้ครับบางคนเขาเรียกว่าบุญหมดเลยนะครับออกข่าวหน้าหนึ่งไม่ได้ใช้เงินเลยนะ นะครับผมเพราะฉะนั้นในโชคชะตาบุญกุศลวาสนา ชาวราศีเมษเบิกบุญกันบ่อยๆใช่ไหมใช่หรือไม่ครับผม ครับผมอธิษฐานจิตขอให้ลูกถูกรางวัลที่หนึ่งด้วยเถิดหลวงพ่อ ครับผมเบิกบุญมาใช้นะครับอย่างนี้เขาเรียกเบิกบุญมาใช้นะ เพราะฉะนั้นถ้าบุญหมดเป็นเรื่องใหญ่ถ้าท่านถูกรางวัลที่หนึ่งท่านต้องรีบทำบุญ รับบุญอะไรสี่ข้อคอมเมนต์บอกกล่าวกันนะครับก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้หมอซันก่อน เราผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาหมอซันพบ หมอซันแนะนำให้ท่านพบเหรียญ ปางสะดุ้งมารปางปราบมารครับคือคือเหรียญแก้กรรมนั่นเองเวลาท่านดูดวงกับหมอดูหมอดูเวลาติดเครื่องเคราะห์กรรมต่างๆหมอหมอดูก็จะบอกว่าให้คุณไปถวายพระปางสะดุ้งมารทองเหลือง ห้านิ้ว ครับผมและถวายผ้าไตรจีวรสังฆทาน ครับผมและพบเหรียญปางสะดุ้งมาร ครับผมซ้ายมือท่านจะจับที่เข่าขวามือจะเป็นสมาธิครับผมสนใจทักมาครับผมสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้าครับเป็นเหรียญเก่านะเป็นเหรียญวัดเก่านะครับผม ครับผมในโชคชะตาบุญกุศลวาสนา ครับผมตกตำแหน่งอะไรครับผมในโชคชะตาอัศวินขี่ม้าส่งมอบถ้วยทอง ก็แปลว่าจังหวะดีๆโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลเลขเสียงนำโชคท่านมีโอกาสเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยได้ ครับผมแต่การที่ท่านเบิกบุญมาใช้แน่นอนครับสี่ข้อส่วนมากคนเขาบอกเขาคนเขาคิดว่ายังไง ก็คือว่าไปทำอย่างแรกคือสังฆทาน ครับพระไตรจีวร ครับผมถวายบาตรพระ ครับผมอาหารคาวหวานครับสิ่งที่คนเขาคิดว่าจะรีบเสริมดวงชะตาอย่างเร่งด่วนในเมื่อเบิกบุญมาใช้ ครับผมอัศวินส่งมอบถ้วยทองก็แปลว่าจังหวะดีๆโอกาสขึ้นกับตัวท่านมีจริง ดวงนี้เจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินเลขเสียงนำโชคทำไมจะไม่ถูกกับเขาบ้างล่ะ ครับผมเมื่อวานยังถูพื้นอยู่เลยครับป้าเขาถูกรางวัลที่หนึ่งไปแล้ว ครับผมเมื่อวานยังเป็นยามเฝ้าอยู่เลยออกข่าวหน้าหนึ่งเลยครับผมลุงเขาถูกรางวัลที่หนึ่งไปแล้ว แล้วทำไมดวงชะตาเราด้อยหรือยังไงถึงจะไม่ถูกบ้างมันก็มีโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเหมือนกันเขาจึงไปเบิกบุญมาใช้กัน คือการอธิษฐานจิตนั่นเองแต่สิ่งต่างๆท่านต้องรีบไปทำบุญนะครับถ้ามีสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้น เราตกตำแหน่งครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขทำมาค้าขายเจริญรุ่งเรืองในตำแหน่งหน้าที่การงานการเงินดวงชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวโดด ดวงสุขสมสมหวังดังใจหมายได้พบได้เจอในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบจะบังเกิดขึ้นกับตัวท่านตกตำแหน่ง The World ครับผมเทพเทวดาส่งมอบดวงแก้วมณีด้วยอำนาจบุญบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค้ำชูปกปักคุ้มครองรักษา ดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์โดยโชคการถือดาบตั้งขึ้นกล้าได้กล้าเสีย กล้าที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันกล้าที่จะมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้า จัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาในโชคชะตานี้อาจจะมีเรื่องราวต่างๆเข้ามาทำให้ท่านนอนไม่หลับกระวนกระวายกระสับกระส่ายท่านก็ต้องปล่อยวางเฉย เป็นเรื่องปกติในโชคชะตาของเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในดวงชะตาของท่านท่านก็ปล่อยวางเฉยกับเรื่องราวต่างๆปัญหาต่างๆตกตำแหน่งเดวิลปีศาจหมู่มารนางมารร้ายคนอิจฉาให้ร้ายใส่ร้ายป้ายสีกลั่นแกล้งในโชคชะตา ด้วยบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งมุ่งมั่นมุ่งตรงไปข้างหน้าจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันพัฒนาอย่างก้าวกระโดด นะครับการส่งมอบถ้วยทองรู้สึกเบื่อหน่ายกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาของท่านท่านควรที่จะต้องอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวปัญหาต่างๆให้ถือดาบตั้งขึ้นนะผมปรับปรุงพลิกเปลี่ยนแปรผัน พัฒนาในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบจะบังเกิดเป็นไปตามแบบแผนวงล้อแห่งวัฏจักร Wheel of Fortune บังเกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาที่ไหนแปลว่าดวงชะตาของท่านกำลังจะหมุนเวียน แปรเปลี่ยนแปรผันไปนะครับ ให้สังเกตในโชคชะตานะผมปัญหาต่างๆนะผมต้องรีบแก้ไขคลี่คลายขออนุญาตหยิบไพ่ก่อนตกตำแหน่ง The Fool มีการประจบประแจงเลียแข้งเลียขาเห็นท่านเป็นตัวตลก นะแต่ยังไงก็แล้วแต่ตัวตลกตัวนี้เป็นคนที่รื่นเริงสังสรรค์ตกตำแหน่งเจริญรุ่งเรืองก็ถือว่าเป็นเรื่องดี นะผมเรื่องดีโชคชะตาบุญกุศลวาสนาตกตำแหน่งดวงชะตาของท่านเพราะฉะนั้นถ้ามีโชคใหญ่รีบไปทำบุญนะจ๊ะนะผมเพราะตกตำแหน่งที่ดีอยู่แต่ยังไงก็แล้วแต่ถ้าเบิกบุญมาใช้นะผมดวงชะตาของท่านก็จะต้องรีบแก้ไขปรับปรุงอย่างเร่งด่วน แล้วให้พิเทศตกตำแหน่งบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาฟ้าดินโนมันดาแปลว่าดวงนี้มีบุญกุศลวาสนาลงมาเกิด แล้วผมจะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จเกิดความแช่มชื่นเกิดความราบรื่นการส่งมอบถ้วยทองโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาดวงชะตาของท่านการที่ท่านแบกภาระไว้อย่างหนักหน่วงรายได้ของท่านจะสูงเป็นพิเศษเพราะฉะนั้นท่านอย่าคิดว่าโอ้โหเหนื่อยอาจารย์หนูเหนื่อยมากเลย แล้วผมภาระแต่ไม่หมดเลยค่าบ้านค่าเทอมที่เจ็ดแสน ทำค่าเทอมแพงมากนะเจ็ดแสน อินเตอร์อินเตอร์เพราะฉะนั้นในโชคชะตาบุญกุศลวาสนาแบกภาระนะเราก็เลือกนะจัดสรรให้เหมาะสมกับเราอย่าทำเกินตัวถือเป็นใช้ได้แต่ว่าดูจากดวงชะตาของท่านเป็นยังไงครับ แบกภาระไว้อย่างหนักหน่วง นะผมแต่ยังเดินไหวนะ นะครับยังเดินไหวนะ นะครับด้วยบุญกุศลวาสนาแปลว่ายังเดินไหวก็จะมีรายได้สูงขอทำนายว่ารายได้สูงจะตามมานะผมปัญหาต่างๆการชิงไหวชิงพริบการใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายจะบังเกิดขึ้นกับดวงชะตาของท่าน นะครับอยู่ให้เป็นอยู่ให้ไวกับทุกสิ่งทุกอย่างดวงชะตาของท่านได้วางแบบแผนประเพณีชะตาชีวิตจะรับทรัพย์ ด้วยเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตาดวงชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันจิตใจที่อ่อนโยนเด็กน้อยจะส่งมอบด้วยถ้วยทอง โอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลจังหวะจัดหนักจัดเต็มในโชคชะตาเตรียมตัวเฮลั่นรับทรัพย์ เงินทองไหลมาเทมาผสมเร็จตกตำแหน่งในดวงชะตานี้ เจริญรุ่งเรืองขึ้นมาทันทีทันใดดวงชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบ โชคชะตาชิงไหวชิงพริบใช้เล่ห์เหลี่ยมเล่ห์กลเพทุบายเกิดขึ้นในดวงชะตาของท่าน อดทนอดกลั้นกับทุกสิ่งทุกอย่างต้องอยู่ให้เป็นการพลิกเปลี่ยนแปรผันเด็กน้อยนำพาซึ่งการเปลี่ยนแปลงปักไม้เท้ายืนรอแล้ว พ่อจ๋าหนูจะเปลี่ยนดวงชะตาให้ ลูกกุมารทองหมอซันจินตนาการภาพว่านี่ก็ต้องเป็นกุมารทองตกตำแหน่งไพ่เพชร <laughs> กุมารทอง ผมบอกเพราะฉะนั้นพ่อจ๋าหนูจะเปลี่ยนดวงชะตาให้พ่อ ครับผมโชคชะตาบุญกุศลวาสนาเทพเทวดาฟ้าดินดลบันดาลถือดาบตั้งขึ้นก็เข้ามาสิครับ นี่คือดวงของท่าน พร้อมที่จะไฟพร้อมที่จะต่อสู้พร้อมที่จะปรับปรุงแปรเปลี่ยนแปรผันพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงในโชคชะตาดวงชะตานี้ใช่ธรรมดาที่ไหนตกตำแหน่งครอบครัวอยู่ร่มเย็นเป็นสุขใครบางคนจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในครอบครัว ครับผมดวงชะตาพลิกเปลี่ยนแปรผันตกตำแหน่งที่ดีในสิ่งที่ใช่สิ่งที่ชอบ รับโอกาสทองโอกาสดีโอกาสข่าววิวาข่าวมงคลข่าวตั้งมั่นเราผมพระราชาส่งมอบถ้วยทองตกตำแหน่งในดวงชะตาของท่านก็แปลว่าโอกาสทองโอกาสดีเข้ามาแล้วนะจังหวะดีๆต่อให้นั่งอยู่บ้านอยู่ที่บ้านนะครับจะหลบอยู่ในหลืบซอกซอยเนี่ยนะครับผมนะครับผมสิ่งต่างๆเทวดาเขาก็ไปลากออกมาได้นะครับผมยังไงท่านก็หนีไม่พ้นลากด้วยคุณงามความดีนะครับผมเพราะฉะนั้นดวงชะตานี้จะเปิดรับทรัพย์รวยโชคขอทำนายว่าจะเป็นไปได้ด้วยดีประสบความสำเร็จ นะครับผมครับสิ่งดีๆจะมาเกิดขึ้นกับตัวท่านนะครับผมผู้ใดคนใดสนใจดูดวงกับหมอซันนะครับทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้าถ้าต้องการเป็นคลิปแบบนี้นะครับผมเอาสี่นาทีสี่ร้อยบาท นะครับผมคลิปพลังบวกนะครับผมดูดวงแจ้งวันเดือนปีเกิดเวลาตกฟากครับผมหมอซันก็จะดูเป็นคลิปแบบนี้ให้ นะครับผมส่งให้สี่นาทีสี่ร้อยบาทนะครับทักไลน์มาซันนี่สี่สองแปดเก้านะครับสวัสดีครับ